AfterWork พอดแคสต์ Give you good inspiration.
ส่งต่อสาระและแรงบันดาลใจดีๆให้กับคุณ
สวัสดีครับ ในวันนี้ผมอยากจะขอแชร์อุปนิสัยที่หนึ่งในเจ็ดที่สามารถนำพาให้เราเป็นคนที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นและ productive มากขึ้น จากหนังสือ The Seven Habits of Highly Effective People ของคุณสตีเฟน อาร์ โควี อุปนิสัยที่หนึ่งคือ Proactive ครับ มีเรื่องจริงที่สุดมหัศจรรย์ของวิกเตอร์ แฟรงเกิล เป็นนักจิตแพทย์ชาวยิวที่ถูกจองจำอยู่ในค่ายกักกันนาซี ให้พบความเลวร้ายต่างๆนานามากมาย คนที่เขารักเสียชีวิตในค่ายกักกันนี้ แฟรงเกิลถูกหยามศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นับครั้งไม่ถ้วน แต่เหตุการณ์เหล่านี้ก็ไม่สามารถทำร้ายจิตใจอันเป็นตัวตนของเขาได้ โทษฐานคุมขังจะทำร้ายร่างกายเขาได้ แต่แฟรงเกิลยังตระหนักรู้ว่าเอกลักษณ์ของเขายังอยู่ครบถ้วน เขาผ่านการเคี่ยวกรำและวินัยควบคุมตนเองมานับไม่ถ้วน ในแง่ความคิด อารมณ์ และขวัญกำลังใจ โดยใช้ความทรงจำและจินตนาการเป็นหลักเส้นชัย ในวันที่เป็นอิสรภาพ เขากลายเป็นแรงบันดาลใจให้แก่เพื่อนนักโทษ และขยายไปจนถึงฐานผู้ควบคุม ท่ามกลางสภาวะการที่แทบไม่เหลือความเป็นมนุษย์ แฟรงเกิลใช้พลังอำนาจแห่งการรู้ตนเอง ซึ่งทักษะการตระหนักรู้เป็นองค์ประกอบสำคัญของอุปนิสัยที่หนึ่งนี้นะครับ ขออธิบายต่อของอุปนิสัยคน Proactive ครับ พฤติกรรมของคน Proactive เป็นผลพวงมาจากการตัดสินใจอย่างมีสติอยู่บนรากฐานของค่านิยมในใจ ไม่ใช่ผลจากเงื่อนไขที่อยู่บนรากของอารมณ์และความรู้สึก ซึ่งคน Reactive จะเป็นในทางตรงกันข้ามครับ โดยผมจะขอยกตัวอย่างภาษาและทัศนคติของกรอบความคิดของคนทั้งสองประเภทนี้นะครับ ภาษาของคน Reactive ไม่มีอะไรที่ฉันทำได้ แต่คน Proactive จะบอกว่าดูทางเลือกสายอื่นกันไหม ภาษาของคน Reactive ฉันเป็นคนอย่างนี้เอง ภาษาของคน Proactive ฉันเลือกวิธีอื่นได้ ภาษาของคน Reactive เขาทำให้ผมโกรธจัด แต่ภาษาของคน Proactive จะเป็นอย่างนี้ครับ ฉันควบคุมบัญชาอารมณ์ของตนเองได้ ภาษาของคน Reactive เขาไม่อนุญาตให้ฉันทำ แต่คน Proactive จะบอกว่า ฉันเขียนการนำเสนอทรงประสิทธิผลได้ ภาษาของคน Reactive ผมจำเป็นต้องทำ แต่คน Proactive จะบอกว่าฉันเลือกการตอบสนองที่เหมาะสม ภาษาของคน Reactive ผมทำไม่ได้ แต่คน Proactive จะบอกว่าฉันเลือก ภาษาคน Reactive ผมจำต้อง แต่คน Proactive จะบอกว่าฉันอยากจะ ภาษาของคน Reactive ขอเพียงแค่ แต่คน Proactive จะบอกว่าฉันจะ นี่คือความต่างของคน Proactive และ Reactive นะครับ ซึ่งผมจะขออธิบายเพิ่มเติม โดยจะขออ้างอิงเรื่องของวงกลมแห่งขอบเขต แห่งความกังวลและขอบเขตแห่งอิทธิพลครับ ขอให้เพื่อนๆดูรูปที่ขึ้นประกอบและฟังไปด้วยนะครับ คน Proactive จะเพ่งจ้องไปยังขอบเขตอิทธิพล ทุ่มเทไปยังเรื่องราวที่แก้ไขได้ ตามธรรมชาติพลังเป็นไปได้ในเชิงบวกจะขยายวงกว้าง ทำให้ขอบเขตอิทธิพลขยายขนาดตาม แต่ในทางกลับกัน คน Reactive จะมองในทางตรงกันข้ามครับ เขาจะเพ่งไปยังข้อบกพร่องของคนอื่น ปัญหาในสภาพแวดล้อม มีแต่ทัศนคติลบๆ จึงทำให้ขอบเขตอิทธิพลมีขนาดเล็กลง ซึ่งถ้าขอบเขตอิทธิพลเล็กลง เราก็จะควบคุมอะไรไม่ได้เลย จะเช่นกับการควบคุมเรื่องราวในชีวิตต่างๆครับ ฉะนั้นเราพยายามฝึกตนให้เป็นคนที่มีแง่คิดแบบคน Proactive ให้เยอะๆนะครับ เพื่อความ Productive ในชีวิตได้มากขึ้น ทำอะไรก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น ผมว่าตอนนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ เราควรติดตามเราเพื่อติดตามตอนต่อไปในอุปนิสัยข้ออื่นๆกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับ After Work ขอบคุณครับ